สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับ <laughs> เอาใหม่ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Evelyn Channel นะคะ วันนี้นะเราออกมาข้างนอกเพราะว่าเรากำลังจะมาหาซื้อ Jele Vita Bead Co Q สิบ นะคะ ที่ออกใหม่ของทาง Jele เนาะซึ่งเซเว่นใกล้บ้านของเราเนี่ยมันไม่มีคือมันหมดเกลี้ยงตู้เลยค่ะ เราก็เลยต้องออกมาตามหาข้างนอกนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็อยู่หน้าเซเว่นอีกที่หนึ่งนะ แต่ว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีไหมนะคะ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูในเซเว่นกันดีกว่าค่ะว่า เขาจะมีเหลือให้เราไหมนะคะ
จริงๆ Jele นะคะเขามีหลากหลายสูตรให้เราเลือกทานมากๆเลยนะ แต่วันนี้สูตรใหม่ที่เอวาตามหาจะเป็นสูตร Vita Bead Co Q สิบ นะคะทุกคน อันนี้จะเป็นรสองุ่นเคียวโฮนะ ส่วนอีกหนึ่งสูตรเนี่ยจะเป็นสูตรทับทิม แต่ว่ามันไม่มีในตู้แช่นะคะ เอวาก็เลยไปถามพนักงานนะคะ แล้วเขาก็หยิบจากหลังร้านมาให้ คือแบบ เออดีใจมากในที่สุดก็ตามหาเจอนะคะ ก็เหมามาทั้งหมดทั้งมวลนะคะ เพื่อจะเอาไปทดลองทานที่บ้านเป็นเวลา ยี่สิบ หรือ สามสิบ วันนี่แหละนะคะ เหมามาหมดเลย
กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะทุกคนก่อนที่เราจะไปรีวิวกันใช่ไหมเอวาก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าเอวาเนี่ยเป็นแฟนคลับ Jele มาตั้งแต่รุ่นแรกๆมีติดตู้เย็นไว้ตลอดเลยนะคะ เพราะว่าแบบคือกินแล้วหนึ่งไม่อ้วนแคลอรี่ต่อซองอะน้อยมากๆอย่างสูตรนี้นะคะเขาบอกว่าปริมาณแคลอรี่เนี่ยมี สี่สิบห้า กิโลแคลอรี่ต่อซองนะคะ อร่อยด้วยแล้วก็แคลอรี่น้อยด้วยไม่อ้วนนะคะ ยิ่งแบบเวลาเราเอามาแช่ในตู้เย็นใช่ไหมทุกคนแบบอากาศร้อนๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราหยิบมากินเนี่ยเออรู้สึกแบบสดชื่นนะคะ วันนี้เอวาทำการเหมามานะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นเอวาสนใจจะเอามารีวิวเพราะว่าเขาเป็นแบบเหมือนกินแล้วทำให้ผิวของเราเนี่ยมันใสขึ้นนะคะ เพราะเขามีส่วนผสมของแบบพวกโคคิวเทนคอลลาเจนวิตามินซีเป็นเหมือนอารมณ์ขนมใช่ไหมทุกคนเวลาเราทานเข้าไปเนี่ยอืมมันก็ดีกว่าการไปกินขนมถุงที่เป็นแบบ มันฝรั่งมันฝรั่งอะไรเงี้ยก็อ้วนด้วย ซึ่งตอนเนี้ยเอวาก็มีปัญหาผิวของเอวานะทุกคนเพราะว่าแบบด้วยอากาศที่มันร้อนอะไรเงี้ยผิวมันก็จะแบบค่อนข้างขาดน้ำดูแบบไม่สดใส เดี๋ยวเราจะมาลองทานติดต่อกันสัก ยี่สิบสามสิบ วันที่เราซื้อมาทั้งหมดอะแล้วก็เรามาดูผลลัพธ์กันนะคะ ว่าแบบผลลัพธ์ที่ได้มันจะออกมาเป็นยังไงนะคะทุกคน Jele Vita Bead ตัวนี้นะคะ ก็คือทาง Jele เนี่ยเป็นเจ้าแรกเลยที่เขาคิดค้นนำเอาเจ้าตัวโคเอนไซม์ คิว สิบ มาใส่ไว้ในเม็ด bead นะคะ ให้ทานง่ายแล้วก็ช่วยยืดอายุของเจ้าตัวโคเอนไซม์ คิว สิบ ให้อยู่ยาวนานยิ่งขึ้น แล้วก็มีคุณภาพที่ดีด้วยเวลาเราทานเข้าไปเราก็จะได้รับประโยชน์อย่างเต็มๆเลยค่ะทุกคนหลายๆคนนะคะ ก็ยังไม่รู้จักเลยว่าแบบโคเอนไซม์ คิว สิบ เนี่ยมันคืออะไรคะกินแล้วเราจะได้อะไรจากน้องเขาเดี๋ยววันนี้เอวาจะมาอธิบายทุกคนฟังนะคะสำหรับเจ้าตัวโคเอนไซม์ คิว สิบ เนี่ยถ้าเรายังอายุน้อยๆนะคะ ก็คืออายุแบบไม่เกิน ยี่สิบ เนี่ยร่างกายของเรานะคะ ก็ยังจะผลิตเจ้าตัวโคเอนไซม์ คิว สิบ ตัวเนี้ยออกมาช่วยซ่อมแซมผิวของเรานะคะ ให้มันดูดีมีความยืดหยุ่นแต่ว่าหลังจากที่เราเริ่มมีอายุนะคะ อายุประมาณ ยี่สิบ ปีขึ้นไป เจ้าตัวโคเอนไซม์ คิว สิบ ในร่างกายของเรานะคะ ก็จะผลิตได้น้อยลง ซึ่งมันก็จะก่อให้เกิดปัญหาผิวอย่างเช่น ผิวหย่อนคล้อย มีริ้วรอย ผิวดูไม่สดใสนะคะ แล้วเวลาโดนแดดอะไรเงี้ย เซลล์ผิวของเราก็ถูกทำร้ายจากรังสี ยู วี ใช่ไหมคะทุกคน เวลาเราเติม คิว เท็น ให้กับผิวของเราเนี่ย ผิวของเราอ่ะมันก็จะมีการซ่อมแซมเซลล์ผิวของเขานะคะ ให้กลับมาดูดีนั่นเองนะคะ ก็คือ คิว เท็น เนี่ยก็คือมีประโยชน์กับผิวของเราเป็นสารอาหารตัวท็อปสำหรับผิวเลยนะคะทุกคน นอกจากเจ้าตัวโคเอนไซม์ คิว เท็น นะคะ ทาง Jele เนี่ยเขาก็ได้นำเอาเจ้าตัวคอลลาเจน หนึ่งพัน มิลลิกรัม แล้วก็วิตามินซีใส่มาให้ไว้ในซองนี้ด้วยนะคะ ทุกคนตัวนี้เนี่ยเขาก็จะช่วย boost ผิวของเรานะคะ ให้มีความยืดหยุ่นกระจ่างใส แล้วก็ดูสุขภาพดียิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ ว่าจะขอลองทานเป็นสูตรทับทิมนะคะ ตัวนี้ pomegranate นะเอาเราลองมาแกะกันเลยนะคะทุกคน จืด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  เอ้ย เอ้ย เดี๋ยวทุกคนทำหกจะชิมกันก่อน อืม รสชาติก็แบบ เปรี้ยวอมหวานนะคะ อืมอืมแต่ว่าเรายังไม่เจอเม็ดบีดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวลองกินก่อน อืม เจอเม็ดบีดแล้วทุกคนคือ texture มันก็จะแบบว่า กรึบกรึบเหมือนมุก ไม่ใช่มุกดีมุกมันต้องหนึบหนึบเนาะเหมือนแบบเม็ดบุกอะไร something อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวว่าลองเทให้ทุกคนดูดีกว่านะคะ ว่าเม็ดบีดของเขาว่ามันมันเป็นยังไงนะคะทุกคน เห็นไหม สูตรที่สองนะคะ อันนี้เป็นสูตรองุ่นเคียวโฮนะคะทุกคน แกะเลย อืม สูตรนี้คือพอกินเข้าไปปุ๊บคือตอบโจทย์เอวามาก คือเอวาเป็นคนที่ชอบกินแบบองุ่นอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วนะคะทุกคน อร่อยอร่อย หอมแล้วก็หวาน เปรี้ยวอมหวาน คือทาง Jele เนี่ยเวลาเขาทำเยลลี่ออกมาทุกคนก็คือเขาจะไม่ทำแบบหวานไปเลย คือมันจะมีความแบบเปรี้ยวอมหวานอะไรเงี้ย แต่ว่ารสชาติที่เอวาชอบหลังจากที่ลองชิมนะคะ สองสูตรนี้เอวาชอบสูตรสีม่วงมากกว่าสูตรองุ่นเคียวโฮนะคะ อร่อย เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะว่าผลลัพธ์ที่เราทานติดต่อกันน่ะมันจะออกมาเป็นยังไงนะคะทุกคน วันนี้ก็นับเป็นวันแรกเลยแล้วกันนะคะ ที่เรามานั่งรีวิว นี่ก็เป็นวันสุดท้ายนะคะ วันที่ ยี่สิบ ยี่สิบ ต้นๆนะแต่นับเป็น ยี่สิบ วันละกันเนาะที่เราได้ทานเจ้าตัว Jele Vita Bead Co Q สิบ ตัวนี้นะคะ ก็จะมาสรุปให้เพื่อนๆทุกคนฟังกันว่าหลังจากที่เอวาทานไปอะเอวารู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะคะ รู้สึกว่าผิวของเอวาเนี่ยมันมีความยืดหยุ่นมากขึ้น ก็คือสัมผัสได้จากการลูบนะคะ มันจะมีความลื่นแล้วก็มีความ smooth ขึ้นนะคะผิวอะมันดูแบบไม่แห้งกร้านมีความอิ่มน้ำมากยิ่งขึ้นอะคือไม่ได้อิ่มแบบฉ่ำอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเออสัมผัสได้ว่าแบบเออผิวไม่ได้แห้งเพราะว่าทุกวันอะก็ใช้ชีวิตในห้องแอร์และอีกหนึ่งอย่างที่เอวาชอบในเจ้าตัวเจเล่อยู่แล้วนะคะ ก็คือทานแล้วไม่อ้วนแคลอรี่น้อยมากๆนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจอยากไปซื้อเจ้าตัว Jele Vita Bead Co Q สิบ มาทานแบบเอวาเนี่ยง่ายมากๆเลยก็ไปหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นราคาซองละ สิบแปด บาทเท่านั้นเองนะคะทุกคน อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เอวาด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะทุกคน บ๊ายบาย